สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดตัวละครจากเผ่าสุดเท่สปีกเกอร์แมนกันนะครับ บอกเลยครับมาทั้งทีนี่โอ้โหล่อมาทั้งตี้นะครับ และแต่ละตัวนี่โคตรเฟี้ยวโคตรเท่กันทั้งนั้นเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยอดใจไม่วาดไม่ไหวเลยนะ <laughs> เลยต้องวาดให้กับเพื่อนๆให้ดูกันเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีตัวเป็นตัวที่มีชื่อว่า Sledge Hammer Speaker Man นั่นเองนะครับ ขึ้นชื่อว่า Hammer ก็คือเจ้าตัวนี้นี่มันจะถือค้อนขนาดยักษ์เลยนะครับ นี่เลยได้ฉายาว่า Sledge Hammer นะครับมาเรามาวาดโดยการวาดสี่เหลี่ยมนะครับ นี่แล้วก็มีสี่เหลี่ยมข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือเป็นเอกลักษณ์ของพวกเผ่าสปีกเกอร์แมนเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นพวก Dark Speaker Man หรือเปล่านะเพราะว่าเผ่านี้นี่มันแบบ มันตัวดำกันไปหมดเลยนะ <laughs> มันมาแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบโคตร cool อ่ะสุดเท่สุดจ้าบนะครับ เราก็มาวาดเป็นลำโพงนะครับตรงเป็นหัวมันอย่างนี้ แล้วข้างในก็เป็นกลมๆนี่ครับ ไอ้ตรงสามเหลี่ยมที่เห็นอยู่ตรงหัวมันนี่ก็คือเหมือนกับอารมณ์เป็นหมวกมันนะหมวกกันน็อกอะไรทำนองเนี้ย <laughs> เนี่ยประมาณเนี้ย รูปร่างทรงหัวก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยทำให้ชัดๆหน่อย เนี่ย ตรงนี้ก็แบบมีเหลี่ยมมุมนิดนึงเพื่อความเท่ เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยประมาณนี้เลย จากนั้นก็วาดรูน็อตไปนะครับ บอกเลยครับการวาดครั้งนี้นี่ผมจะมาวาดแบบให้มันมี detail ที่มันดูลึกๆหน่อยนะ detail แบบHD นะ <laughs> ถึงแม้ว่าตัวมันจะดำทั้งตัวนะแต่ผมจะวาดแบบ HD ครับ มาอันนี้ก็คือทรงหมวกมันนะครับมันก็จะมีสี่เหลี่ยมแล้วก็ตามมาด้วยหูนี่ หูฟังมันตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย เนี่ยอันนี้เป็นที่คาดนะ โจ้ โค้งๆไปนะครับก็พยายามโค้งให้สวยกว่านี้นะ <laughs> อันนี้ผมอาจจะเส้นสั่นไปหน่อยครับแล้วก็เติมหูฟังไป เสริม headphone ไปนิดนึง สวยเนี่ยครับประมาณนี้ครับ headphone 2-3 ชั้น นี่ขีดไปแล้วก็อีกชั้นหนึ่ง นี่ ตอนนี้เราก็ได้หัวของ Sledge Hammer แล้วนะครับ เติมตาให้ชัดๆหน่อยครับจะได้ดูดุดัน โอ้โหนี่ มา ต่อไปก็จะเป็นการร่าง Anatomy นะครับ อัตรา Anatomy นี่ผมก็จะมาวาดแบบ ให้ Sledge Hammer เนี่ยมันถือค้อนแบบเท่ๆนะ <laughs> นี่คือข้อดีของสายลวกนะครับที่สามารถ ร่างโครง Anatomy ได้เองได้นะมันแปลว่าเราสามารถกำหนดท่าทางฝึกเฟี้ยวได้ด้วยตัวเองนะครับนี่ดูผมครับ อันนี้คือแขนท่อนบนนะครับ ลากมาแล้วนี่คือแขนท่อนล่างผมจะให้มันจับค้อนนะครับ จับค้อนแบบสองมือนี่ลองล่างก่อนนะครับผิดถูกช่างหัวมันนะครับนี่คือมือนะครับเดี๋ยวนี่ประมาณนี้ครับมือ พอเห็นเขาหรือยังครับ แล้วมืออีกข้างหนึ่ง กะระยะนิดนึงนะครับเวลามันจับมันได้จับดูสวยๆหน่อยครับอันนี้คือมือนะ เนี่ยประมาณนี้นะจับสองมือ แล้วตรงนี้คือขานะครับขาก็จะแยกๆหน่อยนะครับขาท่อนบน อันนี้ท่อนล่าง แล้วก็เท้า เนี่ยประมาณนี้ครับ การร่างโครงเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่วาดโดยไม่ต้องดูแบบนะ <laughs> นี่เพราะว่าการร่างโครงเนี่ยมันทำให้เราง่ายต่อการวาดนะที่เหลือก็แค่จำรายละเอียดเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่มีโครงนี่โอ้โหไม่ได้วาดดูแบบนี่อาจจะยากหน่อยนะ ต่อไปเราก็วาด จุดเด่นสำคัญเลยครับนั่นก็คือ hammer นั่นเองครับนั่นก็คือค้อนยักษ์ เดี๋ยวผมจะเอาวาดด้ามจับยาวๆไว้ก่อนนะครับเป็นโครงไว้ก่อน นี่ เบี้ยวเบี้ยวถ้าผมวาดเบี้ยวก็ต้องทำใจนะ <laughs> เพื่อนๆก็ไปวาดให้มันตรงหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ใช้ไม้บรรทัดนะ เดี๋ยวผมวาดเป็นทรงค้อนคร่าวๆก่อน ประมาณนี้ขึ้นรูปมาง่ายๆเลยนะ วาดผิดถูกช่างหัวมันนะแต่ค้อนผมต้องใหญ่ไว้ก่อนนะ <laughs> มา วาดค้อนธรรมดาก็ใช่เรื่องนะนี่ให้มันมีแบบ แหลมๆโผล่มาเลย <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ได้สัดส่วนโครงร่างท่าทางแบบคร่าวๆแล้วที่เหลือคือเราเอารายละเอียดของSledge Hammer Speaker Man เนี่ยมาจัดใส่ได้เลยนะครับ ก็เริ่มที่คอก่อนเลยครับนี่คอมันก็จะเหมือนเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย บอกเลยนะครับรายละเอียดของผมช่วงนี้นี่คือผมจะจัดแบบ HD นะครับยังไม่ถึงกับ 2K หรือ 4K นะเอา HD ก็พอนะสำหรับสายโลก HD ก็ถือว่าบุญแล้วนะ เวลาเราจะวาดรูปให้มันดูอลังการเนี่ยเราต้องรู้ถึงรายละเอียดคร่าวๆนะครับยิ่งรู้มากนะภาพเรามันจะยิ่งอยู่อลังการนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือบ่านะครับ ติดเอาไว้ มันเป็นบ่าที่ไว้สำหรับล็อกเขาเรียกว่าล็อกเกราะมันเหมือนเป็นเกราะกันกระสุนน่ะเนี่ย ตรงเนี้ยนี่ มันมาติดกับเชื่อมกับไอ้ตรงนี้ครับตรงบ่า อันนี้ก็คือเสื้อชุดด้านในนะครับ เนี่ยประมาณไอ้ตัวนี้นี่ผมว่ามันเหมือนกับตำรวจถือค้อนเลย อันนี้คือเกราะกันกระสุนนะครับ เนี่ยมันจะเกราะหนาๆนี่เพิ่มอีกชั้นหนึ่งไป พยายามวาดให้มันตรงๆนะของผมอาจจะสั่นเป็นเจ้าเข้านะ <laughs> อันนี้คือเกราะนะครับเห็นยังครับเป็นชั้นเกราะ อารมณ์ก็เหมือนกับเกราะกันกระสุนแบบตำรวจใช้นะ นี่แล้วก็จะมีเกราะหัวไหล่ด้วย เดี๋ยวขอกะก่อนครับ มันจะเหมือนกับเกาะมันจะยาวมาถึงแขนท่อนบนทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเกาะตรงนี้เป็นหัวไหล่นะครับ เนี่ยแบ่งเป็นชั้นๆ นี่แหลมๆหน่อยหนึ่งเพื่อความเฟี้ยว จากนั้นก็ชั้นที่1ชั้นที่2เป็นก้อนๆนะครับ ชั้นที่3อารมณ์ก็เหมือนเกาะหัวไหล่เป็นบ่าของซามูไรญี่ปุ่นเลยคล้ายๆกัน โอ้โห ตรงนี้นี่ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอพ่นครับ เอาไว้สำหรับให้มันเหาะกระโดดสูงบินได้อะไรทำนองเนี้ยเนี่ยเป็นไอพ่น ผมก็จะมาวาดเป็นเหลี่ยมมุมนะเป็นเหลี่ยมมุมแบบง่ายๆอย่างเงี้ย นะเป็น เหลี่ยมมุมแบบสามเหลี่ยมทรงเลขาคณิตง่ายๆนะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยตั้งเป็นมุมให้มันดูมีความลึก นี่ อันนี้มันเหมือนเป็นปลอกของมันนะ ปลอกของไอพ่น มีกลมๆ เดี๋ยวขีดตรงนี้ปุ๊บเสร็จอันนี้ที่ฐานมันนะครับแล้วก็มีทรงกลม ตรงนี้ เติม detail แบบ HD เข้าไป โจะ โชบนี่ ใส่ detail นิดหน่อย มั่วๆไปครับ <laughs> เป็นไฮเล่า ได้มิติอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นไอพ่นครับ อาจจะถูกหัวไหล่แขนบังไปนิดนึงนะครับ นี่คือไอพ่นนะครับ เติม detail นิดๆเห็นไหมครับ พอเสริม detail ก็จะดูสวยขึ้นนิดนึง ต่อไปก็ จุดเด่นของ Sledgehammer อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงแขนครับ ตรงแขนซ้าย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเดียวเป็นลำโพง ลำโพงติดอยู่ที่แขน ปึ๊บลากมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับลากมาก่อน นี่ คือมันให้ feel อารมณ์เหมือนกับ Predator นะครับที่มันจะมีปลอกแขนแล้วเป็นสี่เหลี่ยมรูปอย่างเงี้ย เอาไว้เวลา Predator มันแพ้แล้วมันจะกดระเบิดนะแต่นี่มันเป็นลำโพงนะ <laughs> ไม่รู้วิธีการทำงานมันเหมือนกันไหมเนี่ยอันนี้ผมลบออกนะเพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะเดี๋ยวเห็นหลายเส้นแล้วเดี๋ยวงงครับเพราะว่า detail มันจะจัดหนักจัดจ้านมากนี่เอาโล่งๆก่อนเลยเคลียร์ นี่นะนี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะที่ผมจะมาร่างโครงเป็นลำโพง เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นขอบ นี่วาดขอบ เวลาเราจะวาดเส้นตรงอะไรทำนองนี้เพื่อนๆต้องหามุมดีๆนะพยายามหมุนกระดาษพลิกกระดาษกลับมาเป็นมุมที่ง่ายๆแล้วเราลากจากบนลงล่างนะจะทำให้เส้นเรามันค่อนข้างจะตรง ต่อไปเราก็เนี่ยขีดเส้น balance นะเราจะได้วาดตรงกลางได้ค่อนข้างดูดีนะนี่กลมๆกลมๆลูกที่2มันจะมี3นะเดี๋ยวขีดเส้น balance ก่อน มันจะได้ตรงนะไม่งั้นเดี๋ยวผมวาดแล้วมันเอียงหมดเลย3 <laughs> คน ลำโพง3ตัวนี่จะเอียงหมดเนี่ยวาดกลมๆ2ชั้นนะครับ2ชั้นให้มันดูสวยๆหน่อยนะนี่ผมอาจจะสั่นนะ เนี่ยผมวาดแล้วไม่ค่อยจะกลม เดี๋ยวค่อยไปแต่งตอนตัดเส้นก็ได้นะตอนนี้ก็ล่างๆให้ดูก่อนนะมันมี2ชั้นแล้วมีกลมๆข้างใน จะได้ดูเป็นลำโพง นี่ประมาณนี้ detail จัดเต็มสวย เป็นลำโพงละลำโพงติดแขนโคตรเท่ นี่แต่ใช้ยังไงนี่ผมไม่รู้นะไม่รู้มันจะปล่อยเสียงหรือมีไม้ตายหรืออะไรแบบไหนนะนี่ขันน็อตเข้าไป เติมรายละเอียดกระทั่งน็อตด้วยนะ <laughs> นี่อันนี้คือขาตั้งนะ เป็นตัวล็อกด้วย เป็นขาล็อก นี่ล็อกไว้ซะ แล้วอันนี้ก็ถือเป็นเหมือนกระบังเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกันชนด้านข้างอ่ะ นี่สองข้าง เดี๋ยว ลบตรงนี้ออกครับ เพราะว่ามือผมตอนนี้มันแขนผมมันอยู่ตรงนี้มือก็ต้องอยู่ตรงนี้ละ ไม่ต้องกลัวครับร่างไปแล้วก็สามารถลบทิ้งและร่างใหม่ได้นะ <laughs> จัดมุมองศาดีๆหน่อยเวลาจับ ตรงนี้จะเป็นเสื้อด้านในนะผมลืมขีด ลืมเขียนไป แล้วก็นี่กันชนข้าง ปึ๊บล่างมาอันนี้จะยาวๆนะ ตรงนี้ก็สั้นนิดเดียว เดี๋ยวมันจะงอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะพับแขนไม่ได้ <laughs> นี่ประมาณนี้โอ้โหเป็นไงแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์เส้นก่อนครับ เอาใหม่ครับ มันจะมีเสื้อแขนเสื้อนะนี่ตรงนี้คือแขนเสื้อนะครับหลังจากนั้นเราก็เป็นมือ นี่ วาดนิ้วมือไปเลยครับ จับด้ามของ hammer ครับ เฮ้ย มาต่อไปเราก็เติม detail เกราะ ฟืบ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติม detail อะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมหรืออะไรที่ผมลืมหรือเพื่อนๆอยากจะสร้างสรรค์เองก็ใส่ได้เลยนะ เพราะการวาดเนี่ยมันไม่มีอะไรจำกัดนะ เราสามารถที่จะรังสรรค์เองได้เสมอนะยิ่งเราสามารถที่จะคิดอะไรแล้วเราใส่แสงแต่งเติมเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มความเป็น มันจะเพิ่มจินตนาการของเราอ่ะให้มีความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นนะ หรือพูดง่ายคือเราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแบบมากนักนะครับ ลองฝึกดูนะครับ นะประมาณเนี้ยจับ อย่างเท่ เนี่ย แล้วตรงนี้ผมก็จะวาดเป็นเกาะหัวไหล่ โจทำแบบอีกข้างหนึ่งนะครับขีดมาเป็นเกาะไหล่เหมือนกับเกาะซามูไรญี่ปุ่นนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น3ชั้น นี่อย่างนี้เลยครับ โอเคโคตรลงตัว ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสายรัดนะครับ มันจะมารัดกับเกาะกันกระสุน นี่ ผมมี detail กระทั่งมีที่รัดด้วยนะ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ ผมขอเรียกว่าการวาดครั้งนี้คือการวาดรายละเอียดแบบ HD ก็พอนะไม่ใช่ 2K นะ ใส่เท่าที่จะใส่ได้นะ เพราะสายลวกนี่เราไม่เน้นรายละเอียดเยอะนะเพราะยิ่งเยอะก็ยิ่งเครียด <laughs> นะ โอเคนี่เติมได้ละนะเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย ตรงนี้คือเกาะตรงกระโปรงนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นขาท่อนบน จริงๆนะไอ้ Sledgehammer Speaker Man เนี่ยดูเหมือนกับตำรวจคุมฝูงชนยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมว่าคล้ายเลยอะ ไม่ดิต้องเรียกว่าเกือบเหมือนเลยนะเนี่ยมันจะมีเกาะที่ขาด้วย เนี่ย การขาหักนะครับ นี่ มันเหมือนเป็นกันหน้าแข้งอ่ะอันเนี้ย อันนี้ก็จะยื่นๆมานิดนึง ให้มีความเฟี้ยวสักหน่อยความลงตัว อันนี้ก็กันปลายเท้า นี่ วาดให้เป็นเหลี่ยมมุมนิดนึงนะ จะได้ดูมีน้ำหนัก นี่ขา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่รัดนะครับเป็นสายรัด นี่รัดไป ไอ้ที่กันหน้าแข้งมันจะมีสายรัดอย่างเงี้ยนะรัดไป โอเค นี่ประมาณเนี้ยแล้วก็รองเท้าก็เรียบง่ายเลยนะธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนี่ เติมส้นไป โชว์ผมอาจจะวาดเบี้ยวไปนะเพื่อนๆก็ไปทำให้มันอย่าให้เบี้ยวนะ <laughs> อันนี้คือผมสเก็ตนะ ผมก็เลยขี้เกียจที่จะทำให้มันสวยๆนะ เนี่ย เติมมุมๆหน่อย ลากให้มันบิดขึ้นมา สวย จัดให้มันลงตัวนะมันอาจจะมีหลายเส้นทับซ้อนกันนะเพราะว่ามันยังไม่ลงตัวนะพอเราซ้อนๆกันเราก็จะเห็นถึงความลงตัวนี่ <laughs> เป็นไงเรา ท่ายืนโคตรเท่ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะวาดเป็น เกาะขากันหน้าแข้ง กันหน้าแข้งแตกนะครับ โค้งๆสวยๆ แล้วก็มีชั้น นี่ พยายามดูให้อีกข้างหนึ่งเป็นตัวอย่างด้วยนะเราจะได้ว่าสองข้างนี่ให้มันคล้ายกันที่สุดนะ เนี่ยลบทิ้งเลยดีกว่าครับเพราะว่าผมว่านี่มันรู้สึกไม่เหมือนข้างนั้นนะไอ้ข้างนั้นนี่ตรงนี้มันจะหนาหน่อยอันนี้ผมรีบเลย เอามา นี่ ตรงนี้เป็นขอบมุมนะให้มันดูเหมือนเนี่ยเพิ่มความหนาขึ้นไปนิดนึง ดูตรงซ้ายมือของเราเป็นหลักเลยนะครับ อันนี้คือที่รัดนะ นี่ประมาณนี้มั่วๆไปครับ แค่นี้เราก็ได้เกาะขาละ ค่อยๆปันนี่นะครับ <laughs> โอ้โห นี่คือเท้าสวยค่อยๆขีดนะโค้งๆไปนี่มีรองส้นมีส้น นี่อันนี้รองส้นจัดไป บิดนิดนึง เนี่ยมันจะได้ดูยืนแบบมั่นคงยืนแล้วเท่ สวยเนี่ย ตรงนี้ลืมไปครับตรงนี้มันต้องมีกระเป๋าด้วยนี่ผมเติม detail ระดับ HD ไป นี่วาดกระเป๋านะครับกระเป๋าใส่ของ ต้องเรียกว่าเป็นอะไรนะกระเป๋าอเนกประสงค์อันกระเป๋าสารพัดนึกนะครับนี่วาด2ใบเลยครับใหญ่ๆหนาๆ แล้วกระเป๋ามันก็จะยืนลอยๆไม่ได้นะต้องมีสายรัดนี่รัดตรงนี้อะไรครับขาท่อนบนโอ้โห จริงๆมันมี2ด้านนะอีกด้านหนึ่งนี่คือมือมันบังนะช่างมันไม่ต้องวาดครับสบายเลยครับ <laughs> มาตอนนี้เราก็จะมาวาดปลายของ hammer ครับ ปลายของค้อน ประมาณนี้ครับ นี่ เพิ่ม detail หน่อยครับ ขีดไป ใส่กลมๆแหลมๆนิดนึง โจ๊ะไป นี่วาดเป็นห่วงๆซะหน่อย วาดผิดวาดถูกไม่รู้นะแต่ผมวาดแล้วใส่ไปจะได้ไม่โล่งนะ <laughs> นี่ ปึ๊บปึ๊บใส่ให้เหมือนกันให้หมดเลยนะ นี่เราก็จะได้ภาพวาดแบบ Full HD นะ วาดอีกห่วงหนึ่ง งดงามแต่ลบเส้นตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเห็นหลายเส้นแล้วเพื่อนๆจะงง อย่างลบอาจจะดำปีหน่อยนะเป็นเรื่องปกติ <laughs> เพราะว่าดินสอกดของผมมันเป็น 2B นะครับมันก็เลยออกมาค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็ตามมาด้วยลบแล้วดำปื้ดเลยนะ <laughs> อันนี้คือฐานค้อนมันนะครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับฐานค้อนมัน จัดเหลี่ยมมุมให้หน่อยนะครับ นี่อันนี้คือมุมลึกนะ ดูให้ออกนะครับมันอาจจะยากนิดนึง แต่ค่อยๆไปตามสเต็ปนะครับ นี่หักเหลี่ยมอย่างนี้ ค่อยๆหักเหลี่ยมไปนะครับ โชว์ขึ้นไป เกือบล้นนะครับ จุดเด่นมันคือค้อนนี่ผมก็จะวาดให้มันค้อนใหญ่ๆเลยนะเพื่อความเท่นะอาจจะไม่เหมือนต้นแบบนะ <laughs> อันนี้ผมก็วาดตามเหลี่ยมมุมเลยครับ นี่ ฟึบ ประมาณนี้ ฮะเพื่อนๆจะเห็นถึงว่าโอ้โหมันอย่างกับปูนหนาๆเลยนะมันมีความลึกขึ้นมานะครับเนี่ยมันจะดูเป็นมิติเลย เนี่ยผมจะวาดเป็นทีละส่วนให้เพื่อนๆเห็นนะจะได้วาดง่ายหน่อย อันนี้ก็จะเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่ก็เฟี้ยว <laughs> นี่ ประมาณนี้แหละ ลากขึ้นไปขนานกันโชว์ เติม detail เล็กๆน้อยๆครับเป็นเส้นๆขีดๆเดินลายเขาเรียกว่าเป็นการเดินลายนะ นี่ ค่อยเดินลายไปฟึบ นี่ ไอ้ตรงนี้รู้สึกจะยื่นเยอะไปหน่อยครับให้มันบีบวงมานิดนึง อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ค้อนอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็จัดหัวค้อนไป เติมตรงกลาง detail ฟึบ ค่อยๆไปทีละ step นะ รายละเอียด detail อาจจะเยอะหน่อยนิดนึงนะเพื่อความเท่นะครับออกมาจะได้ภาพต่อให้เราเส้นไม่สวยหรืออะไรนะแต่ถ้ารายละเอียดเราเยอะนะมันก็ โอ้โหอลังการพอตัวนะนี่ผมก็เติมขีดๆไปเลยนะ <laughs> เพื่อนๆอยากจะเติมเป็นลายอะไรก็ได้นะแล้วแต่นะ นี่ ถูกผิดก็ไม่รู้นะเติมไปครับ นี่ ลากมาตรงนี้ แล้วก็ปิดมันตรงนี้ซะเลยฮะ นี่ บางครั้งเราก็มีโอกาสที่จะหลงเหมือนกันนะ เนี่ยผมก็ดูไปเอ๊ะจะเอาดีไหมวะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าผมร่างออกมาแล้วดูแล้วไม่ค่อยเหมือนค้อนนะ เหมือนกับเป็นแอ็กซ์มากกว่านะเหมือนกับขวานอะขวานยักษ์ <laughs> โอเคจะไปถือค้อนทำไมอะถือขวานเลยดีกว่านี่ วาดให้มันแหลมๆไปเลยโอ้โหนี่ แบบไอ้ทางที่ผมวาดเสร็จทางขวามือนี่คือค้อนนะไอ้ตรงนี้คือขวาน ค้อนผสมขวานสองหน้าโคตรเท่ เนี่ยเดี๋ยวผมทาสีดำเอาไว้นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะได้รู้ว่านี่คือมุมมันนะเหลี่ยมมุมมันนะเนี่ย เป็นมุมลึกอ่ะจะเรียกว่าเหลี่ยมมุมแบบมุมลึก เนี่ยมันจะดูลึกไปนะไอ้สีดำๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการเติมลายนะให้มันมี detail มากกว่าเดิมนิดนึง เดี๋ยวไม่งั้นในตรงด้ามตรงนี้มันจะแบบ ทื่อๆครับขาวโล้นๆอย่างเงี้ย อันนี้เติมแบบ HD เข้าไป นี่ อะไรสักอย่างครับ ใส่เข้าไป โอเค นี่อันนี้คือมุมลึกมันนะครับ ผมว่าแค่นี้ค้อนก็เท่แล้วนะจะเป็นค้อนหรือขวานวะ <laughs> ช่างมันนะครับ ในเมื่อมันชื่อ Sledge Hammer ผมก็ ให้มันเป็นค้อนแล้วกัน โคตรเท่ เปิดดวงอาทิตย์ก่อนเลย เพื่อจะได้ใช้อ้างประหยัดสีไม้ได้แบบเนียนๆ ใช้ orange ปาดตามขอบทิศทางตรงกันข้ามกับดวงตะวัน เพื่อความเฟี้ยว เสริม red ตรงลำโพง เพิ่มความดุดันเฉยๆ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษที่เห็นเว้นแสงขาวไว้ เราควรเว้นให้พอประมาณแบบเนียนๆ อย่าให้ใครจับได้ว่าเราเว้นเพื่อประหยัดสี แล้วใช้ chestnut ถมเคลมเลยว่า ผมเว้นได้อย่างเซียนใช่ไหมล่ะ <laughs> ละเลงสีไม้ emerald ปาดไปได้เลย ไม่ต้องกลัวมันกัด เพราะถ้ากลัวมันกัดเราแน่ ระบาย purple ทับชั้นที่ 3 มันจะกลายเป็นสีดำทันที หากเราไม่มีสีดำเพียงพอให้ใช้ สูตรนี้เอาอยู่ โอ้โห บอกเลยอย่างเฟี้ยว